สวัสดีครับนะครับผมช่างหัดนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็มาทำการรีวิวนะครับ แนะนำนะครับการประกอบนะครับสำหรับ รุ่นตัว class D นะครับ switching นะครับระบบตู้เชื่อม ห้า เค Super Safe ตัวนี้นะครับ ซึ่ง ได้จัดเป็นชุดประกอบเองนะครับแล้วลูกค้าเนี่ยก็ ตอนนี้ก็สั่งไปเยอะมากแล้วนะครับ ก็ไม่มีเวลานะครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปในการ เกี่ยวกับเรื่อง แนะนำการประกอบเหมือนเมื่อก่อนนะครับเพราะช่วงนี้ลูกค้าต้องการให้ ทำเครื่องนะครับ เป็นเครื่องสำเร็จเยอะนะครับ ก็เลยไม่มีเวลาประกอบอ่าไม่มีเวลามาทำคลิปนะครับ แต่คลิปนี้นะครับ มีช่วงเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เลย ทำคลิปนะครับ เป็นตัวอย่างแล้วกัน ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องที่ผมประกอบส่งลูกค้านะครับ ก็ถือโอกาสนะครับ แนะนำนะครับไปในตัวเลยนะครับสำหรับการเริ่มต้นนะครับ อันนี้คลิปนี้เนี่ยจะเป็นการเหมือนกับการเดินสายไว้แล้วนะครับ แล้วก็ลงอุปกรณ์ ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่นะครับยังไม่ได้ on สวิตช์ไฟนะครับ ซึ่งคลิปนี้เป็นเหมือนการ on สวิตช์ไฟครั้งแรกแล้วกันนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะ on สวิตช์ไฟครั้งแรกเนี่ย เราควรทำอะไรก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับ เพราะว่า มีลูกค้าบางท่านนะครับ พอประกอบนะฮะใส่เครื่องเรียบร้อยนะครับ เปิดสวิตช์ครั้งแรกแล้วระเบิดเลยก็มีนะครับนะฮะซึ่ง จริงๆแล้วไม่ได้เป็นความผิดปกติของอุปกรณ์นะครับ แต่เป็นความผิดปกติในการต่อของลูกค้านะครับ ก็เลยว่าวันนี้คลิปนี้นะครับ ก็เลยจะมาบอกถึงวิธีการ นะฮะว่าเรา on สวิตช์ครั้งแรกเนี่ยเราต้องทำยังไงแล้วทำยังไงเวลา on สวิตช์ไฟครั้งแรกถ้าเราต่อผิดแล้วมันจะไม่ระเบิดนะครับอ่ะโอเคนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราประกอบลงเครื่องเรียบร้อยแล้ว ใส่อุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะฮะสิ่งสำคัญนะครับ สิ่งสำคัญเลยนะฮะ นะฮะสิ่งสำคัญเลยก็คือ เราอย่าเพิ่งต่อไฟนะครับ เราอย่าเพิ่งต่อไฟบวกกาวลบ เข้าบอร์ด class D นะครับ อย่าเพิ่งต่อนะครับ ให้เรานะครับใส่ switching เข้าไปนะครับ แล้วก็ต่อสายไฟนะครับ สายไฟเข้าเครื่องเนี่ยให้เรียบร้อยนะครับ สายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ จากสวิตช์ นะครับจังหวะนะครับเสียงประทัดสงสัยมีใครถูกหวยเมื่อวานนะครับ <laughs> โอเคต่อนะครับของเรานะฮะเราไม่ถูกนะครับ <laughs> ไม่เล่นนะฮะ ก็โอเคนะก็ต่อสวิตช์ไฟเข้าเรียบร้อย สองร้อยยี่สิบ โวลต์ตรวจฐานให้เรียบร้อยนะครับ เอ่อสายจากหม้อแปลงเล็กนะครับ เข้าไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์อ่ะต่อถูกไหมนะครับ สายพัดลมนะครับ เช็คให้ดีนะครับ ต่อถูกไหมนะครับ พัดลมชุดหลังนะครับ เข้าถูกไหมนะครับ แล้วก็เช็ครายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ จุดต่อต่างๆ แต่ยกเว้นนะครับ ไฟเลี้ยงเข้าบอร์ดนะครับ อย่าเพิ่งต่อนะครับ นอกนั้นต่อให้ครบเลยนะฮะ นะฮะพอเราดูแล้วว่าเราต่อชุดไฟเรียบร้อยแล้ว ชุดนะครับ ไฟข้างหน้าต่างๆนะครับ ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะเราก็ทำการเปิดสวิตช์ไฟเพื่อ test ระบบต่างๆก่อนว่าพัดลมเนี่ยทำงานปกติไหม พัดลมชุดหน้าหมุนไหมนะครับ ชุดรีเลย์นะครับทำงาน on off ปกติไหมนะครับ แล้วมีไฟเลี้ยงนะครับ ออกจากชุด switching บวกเทียบกาว ลบเทียบกาวเนี่ย นะฮะไฟออกปกติไหมนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ทำวิธีนี้ก่อนเนี่ย เวลาเราต่อไฟเข้าเต็มระบบเลยแล้วมาเปิดสวิตช์ทีเดียวเนี่ย ถ้าเกิดมีปัญหาเนี่ย เราจะไล่ไม่ถูกเลยว่ามันเกิดจากจุดไหน เราอาจจะต่อสายไฟต่อสายพัดลมกลับขั้วก็ได้ switching ก็ไม่ทำงานแล้วนะ หรือว่าเราต่อไฟเข้าบอร์ดผิดขั้ว มันก็ไม่ทำงานแล้วนะครับ หรือถ้าเราถ้าลูกค้าไม่ทำตามขั้นตอนที่ผมบอกนะครับ เปิดทีเดียวปุ๊บ switching ระเบิดเลย ก็มีนะครับ เพราะว่ามันเกิดการลัดวงจรโดยเฉียบพลันนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อันนี้ผมก็ต่อระบบเข้าเรียบร้อยแล้ว ชุดป้องกันลำโพงนะครับ เข้าเรียบร้อยแล้ว ถ้าเป็นเครื่องสำเร็จที่ทำจากผมนะครับ สายลำโพงตัวนี้ผมใช้เบอร์สี่นะนะครับ คือถ้าอย่างสเปคนี้มันขับ สิบแปด นิ้วได้ข้างละสี่ดอก ฉะนั้นเนี่ยสายลำโพงออกเนี่ยมันก็ต้องใหญ่นะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าจัดชุดประกอบไปใช้สายเล็กนะครับ ก็เอาไปขนานเพิ่มได้นะครับ โอเค อ่ะ เสร็จแล้วเวลาเราจะเปิดไฟนะครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับ หลอดไฟโหลดตรงนี้ หลอดปลั๊กโหลดตรงนี้มันต้องต้องมีทุกคนนะ คือใครที่คิดจะประกอบเครื่องไม่ว่าจะเป็น เอ บี หม้อแปลง หรือว่าจะเป็น Class D Switching อะไรก็แล้วแต่ หลอดปลั๊กตรงนี้ต้องมีนะครับ เพราะว่ามันจะ save เวลาเกิดการช็อตเนี่ย หลอดมันจะสว่างค้าง ไฟที่มันเข้าเครื่องเนี่ยมันจะไม่เข้า มันจะเข้าน้อยนะครับทำให้การเสียหายในเครื่องเนี่ยมันน้อย แล้วเวลาเกิดลัดวงจรเนี่ย ไฟมันจะไปตกคร่อมที่หลอดแทน มันจะไม่มาช็อตที่ switching โดยตรงนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเวลาเรา on ไฟครั้งแรก ใครที่ยังไม่มีหลอดตัวนี้ต้องทำเลย แต่ใครที่มีหลอดแล้วนะครับ เวลาจะประกอบเครื่องต้องใช้ด้วยนะครับ ต้องใช้ด้วย อ่ะโอเค ผมก็ทำการนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ ปุ๊บ นะฮะ เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็นะครับมิเตอร์นะครับมิเตอร์นะฮะเราต้องการวัดไฟก่อนนะครับว่า switching เนี่ยมีไฟหลักออกด้วยไหมนะครับ แล้วก็สังเกตดูรอบนอกว่ามันมีอุปกรณ์อะไรผิดปกติไหมพัดลมหมุนทุกตัวไหมมีตัวไหนไม่หมุนไหมอะไรไหมเนี่ยเราต้องสังเกตด้วยนะครับนะฮะเสร็จแล้วนะครับอ่ะตั้งที่ สองร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ เพราะ switching ของชุด class D ตัวนี้ไฟเกินร้อยแน่นอนนะครับ ถ้าเราตั้งห้าสิบเนี่ยมิเตอร์เนี่ยพังนะครับนะเราต้องตั้งสองร้อยห้าสิบนะครับ เพราะว่าไฟเนี่ยมันหนึ่งร้อยยี่สิบ up นะฮะฉะนั้นเนี่ยแรงแน่นอนตัวนี้นะครับอ่ะ อันนี้ผมอ่าลองคีบบวกแล้วก่อนนะครับ บวกเทียบกาวนะครับ ก็บวกนะครับ นะฮะบวก ปุ๊บนะฮะแล้วก็คีบกาวนะครับ นี่เลยนะฮะเท่ากับว่าเราวัดไฟบวกเทียบกาวแล้วนะฮะ แล้วก็นะครับโอเคดูอื่นๆเพิ่มเติมเสร็จแล้วเราก็ on นะฮะ ตั้งกล้องก่อน นะครับ พอเรา on ปุ๊บนะฮะ เรา on ปุ๊บนะครับดูที่หลอดไฟด้วยนะครับอ่า นะฮะหลอดไฟอยู่ไหนหลอดไฟอยู่นู่นนะครับ ดูหลอดไฟว่าเปิดแล้วสว่างค้างแล้ว สว่างค้างเลยไหมนะครับถ้าเปิดแล้วสว่างค้างเลย switching มีการติดติดดับดับกระชากกระชากกระชากแสดงว่าอาจจะมีปัญหาแล้วแต่ถ้าเปิดปุ๊บหลอดสว่างปุ๊บแล้วหรี่ลงวูบเลยแสดงว่าอันนั้นคือปกติแล้วทุกอย่างจะ on ปกติอ่ะลองดูนะครับดูภาพรวมไป นะครับ เนี่ยพอมาทำคลิปแล้วเนี่ยมันจะต้องเป็นอย่างเงี้ยนะครับมันมัน มันทำคนเดียวด้วยนะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ย คือมันต้องมีขั้นตอนมีการพูดอย่างเงี้ยงานมันจะไม่ค่อยเดินนะครับลูกค้าก็ทวงของว่ายังไม่เสร็จสักทีอะไรประมาณนี้นะฮะอ่ะโอเคนะครับเปิดสวิตช์ปุ๊บนะทำใจลึกๆนะครับคิดถึงว่าแก้มาแก้ไว้นะ <laughs> โอเคนะครับเปิดสวิตช์ปุ๊บแล้วดูหลอด นะฮะหลอดจะสว่างปุ๊บแล้วก็รีลงนะครับแล้วก็สว่างปุ๊บแล้วมันก็จะรีลงเลยนะครับ เสร็จแล้วไฟทุกอย่างนะครับ ขึ้นหมดแล้วนะครับไฟ protect ก็ขึ้นแล้วนะครับ ไฟ protect ขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ นะหรือว่าไม่งั้นเราไม่มั่นใจปุ๊บเราปิดก่อนก็ได้นะครับพอเราปิดปุ๊บเนี่ยเราก็ดูดีว่าไฟเนี่ยมันมีไหมอ่ะบวกมีนะครับเสร็จแล้วเราก็มาดูไฟลบนะครับไฟลบเนี่ยเราก็ต้องปิดนะฮะเพื่อความปลอดภัยนะครับเราปิดเครื่องก่อนมันก็จะมีไฟที่ค้างที่ชุด capa อยู่นะครับแล้วเราก็ นะฮะ เอากลับขั้วกันนะครับลบนะฮะ เอ่อบวกนะครับลบเทียบกาวก็ต้องเอาสีแดงนะครับ มาคีบแล้วก็สีดำไปที่ลบแทนนะครับ นะ อ่าโอเคนะฮะ ลบก็มีไฟนะครับเพราะแต่มันน้อยแล้วเพราะว่าไฟมันมัน discharge ตัวเองไปแล้วนะครับ switching ตัวนี้มัน discharge ตัวเองได้นะครับแต่ถ้าเป็น switching เจ้าอื่นเนี่ยต้องดูนะครับว่ามันมีไฟค้างไหมนะไฟพวกไฟสามร้อยพวกอะไรเงี้ยมันมีค้างไหมอันตรายแต่ชุดนี้คือถ้าปิดสวิตช์ไฟก็คือ discharge หมดนะครับแต่รอแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะเราเปิดใหม่ ปุ๊บพอเปิดใหม่ปุ๊บเห็นไหมหลอดมันจะสว่างปุ๊บ แล้วก็รีลงแล้วก็สว่างขึ้นมานิดนึงนะครับคือ on หมดทุกอย่างนะครับอ่ะไฟลบก็ขึ้นมานะครับอันนี้ก็ผ่านหลอดโหลดก็ไฟก็อยู่ประมาณร้อยโวลต์นะขนาดไฟอุ้ย ขนาดมีหลอดนะครับไฟยังร้อยโวลต์เลยถ้าไม่มีถ้าไม่ถ้าเสียบปลั๊กตรงๆนี่ขึ้นไปอีกบานเนี่ยนะฮะ นะอ่ะโอเคนะพัดลมตัวนี้หมุนไหมพัดลมตัวนี้หมุนไหมนะครับสองตัวนี้หมุนนะครับทุกอย่างทำงานนะครับปกติแสดงว่าอันนี้เราพร้อมที่จะ ต่อไฟเข้าบอร์ดแล้วนะครับ นะครับ switching พร้อมทุกอย่างพร้อมแล้วพร้อมที่จะต่อไฟเข้าบอร์ดแล้วนะครับ ก่อนที่จะต่อไฟเข้าบอร์ดนะครับเราต้อง อ่า นะอ๋อสายตรงนี้พัดลม โอเคนะครับสายพัดลมตรงนี้มันไม่ค่อยแน่นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็ต้องตรวจเช็คอีกทีนึงเนี่ยเห็นไหมฮะ นะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยวชัก ปลั๊กพัดลมไปก่อนนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวค่อยเช็คตรงนี้นะฮะก็โอเคถ้าทุกอย่างมันโอเคแล้วนะครับ เราก็ต่อไฟเข้าบอร์ดเลยนะครับแต่ก่อนที่จะต่อไฟเข้าบอร์ดเราต้องให้แน่ใจก่อนว่า ไฟที่มันค้างคามาตรงเนี้ยหมดแล้วนะครับอย่างตรงเนี้ยอ่ะพอปิดเครื่องได้ประมาณสัก หนึ่งนาทีเนี่ยนะครับไฟมันก็ยังมีค้างอยู่ ยี่สิบกว่าโวลต์เห็นไหม นะฮะ บวก นะฮะเทียบกาวไฟต้องเหลือศูนย์นะครับเหลือให้น้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ลบเทียบกาวนะครับก็ต้องให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ นะฮะ ต้องให้เหลือน้อยที่สุด นะ บวกเทียบกาวก็ยังเหลืออีกสิบกว่าโวลต์นะครับก็ต้องรอให้มันหมดก่อนนะครับถึงจะต่อไฟเข้าบอร์ดได้นะครับ นะ พอต่อไฟเข้าบอร์ดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการ retest แบบนี้ครั้งหนึ่งคือเสียบหลอดโหลดนะเสียบหลอดโหลดปุ๊บนะครับแล้วก็ เปิดสวิตช์ แต่การเปิดสวิตช์ครั้งที่เราต่อไฟเข้าบอร์ดแล้วเนี่ย เราต้องมาวัดไฟที่จุดออกลำโพงแทนแล้วนะครับว่ามันมี ดี ซี รั่วออกไหมเหมือนทำ เอ บี เลยนะครับเราเคยทำ เอ บี ยังไงจุดออกลำโพงต้องศูนย์โวลต์นะครับตั้ง ดี ซี นะครับสองร้อยห้าสิบก็ได้หรือตั้ง ดี ซี ห้าสิบก็ได้แต่ไฟมัน แต่ไฟเนี่ยมันสูงนะครับถ้าเราตั้งห้าสิบโวลต์ถ้าเกิดมันมี ดี ซี รั่วไปเนี่ยมันรั่ว มันรั่วเกินห้าสิบแน่มันรั่วเป็นร้อยโวลต์เนี่ยฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องกันมิเตอร์พังไว้เราก็ต้องตั้งสองร้อยห้าสิบแล้วก็จับกาวนะครับเทียบจุดออกลำโพง ดี ซี ต้องได้ศูนย์โวลต์นะครับเหมือน เอ บี นะครับเสร็จแล้วนะครับ เอ่อตั้ง เอ ซี เหมือนเดิมปุ๊บแตะสัญญาณ เข็มต้องตีขึ้นเหมือนทำที่ว่าผม test test โมดูล เอ บี อ่ะนะครับเหมือนกันเลยนะครับ เอ บี ทำยังไง class D ตัวนี้ทำเหมือนกันเลยนะครับนะไม่ไม่ต้องงงไม่ต้องสับสนนะครับลูกค้าบอกว่า ทำแต่ เอ บี ไม่เคยทำ class D เลย กลัวทำไม่เหมือนกัน คือทำเหมือนกันทุกอย่างเลยครับนะทำเหมือนกันทุกอย่างเลย แต่แค่ว่า class D ไฟมันสูงกว่ากำลังวัตต์มันสูงกว่าแค่นั้นเองนะครับ แต่เครื่องมันเล็กมันเบากว่าแค่นั้นเองนะครับอ่ะโอเค คลิปนี้ผมช่างหัดก็รีวิวประมาณนี้สำหรับการเริ่มต้นนะครับสำหรับการประกอบเครื่องนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นการลงอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้ายังไม่ได้ลงอุปกรณ์เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ เราเดินสายนะครับนะเราเดินสายเดินระบบไว้นะครับ เดี๋ยววิธีการเดินสายเดินระบบ เดี๋ยวผมจะทำไปอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่เป็นลูกค้าของผมเท่านั้นนะครับ วิธีการขั้นตอนการเดินระบบเดินยังไงนะฮะให้สัญญาณรบกวนน้อย เดินยังไงนะครับ ไม่ให้มันมีเอ่อสารพัดที่เขาจะพูดกันอะไรนะ เสียง G เสียงวีเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เสียงวิทยุแทรกอะไรสารพัดที่เขานะครับ ที่เขาบอกว่า class D มันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย คือถ้าเราเดินถูกต้องอาการพวกนี้จะไม่มีเลยนะครับนะฮะมันจะมีวิธีทำอยู่ แต่ผมจะให้วิธีแบบนี้สำหรับคนที่เป็นลูกค้านะครับของผมเท่านั้นนะครับ แล้วก็คนที่เป็นลูกค้าที่สั่งชุดประกอบของผมเท่านั้นนะครับอ่ะโอเค คลิปนี้ผมช่างหัดรีวิวแค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปต่อไปนะจะทำการวิธีการต่อสายนะครับ แล้วก็เดินวงจรเดินสายเข้าระบบนะครับ แล้วก็วิธีการ test นะครับว่า test บอร์ดเวลาเดินสายเข้าระบบแล้วเป็นยังไงนะโอเค คลิปนี้ผมช่างหัดรีวิวเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ